มวลชนคนเสื้อแดงชื่นชอบคุณทักษิณว่าทำไมถึงรักคุณทักษิณขนาดนี้นะคะมวลชนคนเสื้อแดงก็จะบอกว่าเพราะว่าประทับใจในผลงานของอดีตนายกทักษิณที่ได้ทำให้กับบ้านเมืองในหลายๆโครงการด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการปลดหนี้ IMF นะคะซึ่งเป็นหนี้ที่เกิดจากวิกฤตการณ์ต้มยำกุ้งสมัยรัฐบาลที่มีพลเอกชวลิตยงใจยุทธเป็นนายกรัฐมนตรีโดยคุณทักษิณประกาศต่อหน้าประชาชนทั้งประเทศเมื่อวันที่31กรกฎาคมปี46เนี่ยแหละค่ะเรื่องทางด้านเศรษฐกิจก็เป็นมุมหนึ่งที่ทางมวลชนคนเสื้อแดงชื่นชมการบริหารงานของคุณทักษิณในฐานะนายกรัฐมนตรี
ครับผมซึ่งทางด้านของสาธารณสุขนะฮะทางพรรคเพื่อไทยก็เคลมผลงานนะฮะการแก้ไขไข้หวัดนกนะครับที่เคยแพร่ระบาดอย่างหนักจนประชาชนเองเนี่ยไม่กล้ากินไก่ในสมัยนั้นคุณทักษิณแก้ปัญหานี้ได้นะครับถึงขั้นต้องกินไก่โชว์สื่อเลย คือกินไก่ออกสื่อคุณผู้ชมครับ แต่ผลงานทางด้านสาธารณสุขที่เข้าถึงชาวบ้านจริงๆและชาวบ้านจดจำได้ดีนะครับและหลายคนอาจจะไม่ทราบก็คือโครงการ30 บาทรักษาทุกโรคนี่แหละฮะ เนี่ยนะคุณผู้ชมครับก็คือมาจากทางคุณทักษิณ
ค่ะ
นะครับอีกหนึ่งผลงานชิ้นโบแดงในยุคคุณทักษิณนะครับที่หลายคนนั้นยังคงจดจำกันได้ดีนะครับ ในเรื่องของการประกาศสงครามยาเสพติดนะฮะในยุคนั้นมีการกวาดล้างนะฮะปราบปรามยาเสพติดอย่างจริงจังจนเป็นที่ประจักษ์ เนี่ยนะครับคือถ้าย้อนกลับไป ในสมัยนั้นหลายคนก็คงจะทราบนะครับว่า พ่อค้ายาเสพติดนี่ เขาขอโทษนะฮะผมเข้าใจไปเองหรือเปล่าไม่รู้เขาจับตายนะฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
ในสมัยนั้นนะเขาจับตายนะฮะ คือเจอนี่คือ มียาเสพติดคือค้ายาเสพติดนี่ จับตายอ่ะคุณผู้ชมคือไม่ใช่มาจับอย่างสมัยนี้แล้วก็เข้าไปอยู่ในเรือนจำแล้วก็ออกมาขายกันต่ออะไรอย่างนั้นไม่ใช่นะฮะในยุคคุณทักษิณในสมัยนั้นจับตายนะฮะ เนี่ยครับในขณะนั้นเนี่ยก็ทำให้เรียกว่า พ่อค้ายาเสพติดเนี่ยเข็ดขยาด ถึงเคยมีข่าวลือกันว่ามีการลงขันฆ่าคุณทักษิณเลย เพราะเหมือนกับไปขวางทางเรื่องของการค้ายาเสพติดนั่นคือในสมัยนั้นนะฮะคุณผู้ชมครับ
ค่ะ นี่กินไก่โชว์นะคะตอนมีปัญหาไข้หวัดนก
นี่ตอนกินไก่โชว์ เนี่ยนะฮะ แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งผลงานชิ้นโบแดงนะครับ ก็คือจริงๆแล้วเรื่องของสนามบินสุวรรณภูมิ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะซึ่งเป็นโครงการที่ถูกริเริ่มมาหลายรัฐบาลนะครับถ้าย้อนไปจริงๆแล้วแนวคิดการก่อสร้างสนามบินนานาชาติแห่งที่2เริ่มขึ้นตั้งแต่ปี 2503 นะครับสมัยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์แต่ตอนนั้นเนี่ยมีอุปสรรคมาตลอดนะครับจนกระทั่งมาถึงรัฐบาลของคุณทักษิณเนี่ยแหละฮะมีการหยิบยกแล้วเดินหน้ากันอีกครั้งหนึ่งก่อนเปิดใช้อย่างเป็นทางการนะครับใน